พี่น้อง ตำ
กระเทียมคือน้อยเลย
สุดยอดเลยพี่น้อง
เหล้า ฮ้อน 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 อันนี้พอ เผ็ดได้ปะ เผ็ดที่นั่ง
หมูย่างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หมูย่างอีกแล้ว
ไงเลยอะ ฮ้อน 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 อันนี้พอ เผ็ดได้ปะ เผ็ดที่นั่ง
ใส่
형님, 맥주 한 개요. 맥주. 네.
เฮ้ย เอา สบาย กูจะปิดคลิปนี่
ว่าจะได
กูจะปิดคลิปเลย เออ เอา เก่งแล้ว เก่งแล้ว โอ้ย เก่งแล้ว เก่งแล้ว
กดได้เลย
เออ กูกดแล้ว มึงกด มึงซื้ออยู่ ปิดท้ายคลิป ปิดท้ายคลิปเลย 감사합니다. โซแม็กตื่นเลยนะมื้อนี้ โซแม็กนี่ เอา หมูย่างพี่น้อง มื้อนี้มันหยุด มันหยุดแล้ว อ้วนมาห้า มาห้า กูสั่ง เอากูเมา พี่น้อง ตำตักขึ้นแบบนี้เราก็ใส่ไป เนี่ย แตงกวา โอ้ กระเทียมกูนี่นะวะ ดูกูเมาวะ
กระเทียมคือน้อยเลย
สุดยอดเลยพี่น้อง
เหล้า
ຂາດບໍ່ໄດ້ ຢູ່ເກົາຫຼີເວີຍ ກິນໂຊຈູບໍ່ແມ່ນ
ກິນເຫຼົ້າຂາວ
ກິນເຫຼົ້າຂາວຫຳເໝັນ. ເອົາ ຈົບນະ. ເໝັນ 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 ເຫຼົ້າຂາວ. ວ່າໄປແລ້ວຈະຍົກເລີຍ
ມັນຈະຍົກ
ຈະຍົກ
ກູຍົກໄດ້ເລີຍ.